แล้วอะ
ไม่มาจริงว่ะ
โชเฟอร์ต้องอย่ายอมนะ
ใช่ act จริงแล้วเนี่ย
ลำไยสายเปย์เปย์รางวัลอันดับสามกันเลยทีเดียวละค่ะ บอสเขินหนักมากนั่งไม่ติดเก้าอี้กันแล้วค่ะ เขินไม่ไหวคู่นี้ บอสลำไยน่ารักสุดๆ แฟนๆแซวสนั่น โดยล่าสุดขณะที่หนุ่มบอสกำลังไลฟ์สดขายของอยู่นั้น นักร้องลูกทุ่งสาวลำไยไหทองคำก็เข้ามาชมไลฟ์สดดังกล่าว พร้อมกับเปย์ของรางวัลฉ่ำๆบอกเลยว่างานนี้ เอฟ ซี เซลสนั่นเลยทีเดียวละค่ะกับความน่ารักของคู่นี้ และก็มีคนเขินหนักมากกันเลยทีเดียวละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมไลฟ์สดกันเลยค่ะ
แล้วอะ
ไม่มาจริงว่ะ
โชเฟอร์ต้องอย่ายอมนะ
ใช่ act จริงแล้วเนี่ย เอ้ย
จริงเหรอ
เรา act จริง
เบอร์สองพันแล้วเมื่อกี้
คุณลำไย act จริงส่วนผม act จัด <laughs> แคปไปดีๆนะ ข่าวขอร้องนะไม่รู้เรื่องนะแคปดีๆนะไม่เอาหน้าเบื่อนะทุกคนขอร้อง เฮ้ยกินข้าวขายของ
เออ
เออถึงเวลาแล้วต้องขายของเลย
ขายของหน่อย
ขายของขายของ สวัสดีครับพี่ลำไยครับอีโซเซโลโย ลำไย มา เฮ้ยเอาออกไป
อะไร
<laughs>
ถ่ายคลิป
อ๋อโอเค ไปไปไป ขายของขายของ
เป็นไร ถ้าคงมาเขิน
ขายของ ค่อย
มีคนหนีกล้อง
ไปผมคุยกับผู้จัดการอยู่ ผู้จัดการคุณจิวเวลรี่เขาจะหนีผมไปเนี่ย
สู
จิวเวลรี่เขาจะ จิวเวลรี่เขาจะไอ้นี่นะเขาจะกลับบ้าน มามามากินข้าวดีกว่า คือ
เสิร์ฟ
เออคุณจิวเวลรี่ทำดีนะวันนี้ สวัสดีครับอ่า
เป็นไรเนี่ย เป็นอะไรอยู่
สุภาพ อ่ะ
ยิ้มให้ผมเลยนะแล้วอ่ะ สี่พันเลย
ลงไป
อันดับสามตอนนี้อันดับหนึ่งยังเป็นเฟิร์สกูต้าเวกอยู่นะ
เออคุณใช่ปะเนี่ยอันนี้ของจริงนะ
อันดับสองเป็นเฟรนช์ฟราย
ของจริงคุณเอ้ยคุณ
อันดับสามเป็นคุณล่าเมีย
เอ้ยจริงด้วยป่ะ จากปรากฏการณ์อินดี้ สู่ปรากฏการณ์อินเตอร์ วันในวันนี้
พี่เฟิร์ส
เฮ้ย
เขามาแล้วอะ
ไม่มาจริงว่ะ
โชเฟอร์ต้อง